หมอไม่นั่ง
โอเคค่ะนั่งนั่งค่ะนั่ง เอามาจากไหนท่าเนี้ย ท่าแบบนี้เอามาจากไหนคะ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโจ นี่ใหม่
เคี้ยวกัน
Just before you swallow.
ปีใหม่ไม่นั่งอย่างนี้ลูก ปีใหม่ค่ะ ปีใหม่กุลสตรีของแม่ ปีใหม่ค่ะ หนูไปเอาท่าแบบนี้มาจากไหนคะ ปีใหม่ ได้เหรอคะแบบเนี้ย จะดีเหรอคะท่าแบบเนี้ย แชร์โอ้ยเขาแชร์ผ้าห่มกันเหรอคะ
ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยค่ะ เอาแล้วเนี่ยคะปีใหม่ทำไมคนนี้ได้นอนคนเดียวอะคะคนนี้ใครคนนี้ใครคะ
ค่ะ
คนนี้ใครคะ
ตัวเล็กเล็ก
ตัวเล็กอ๋อโอลาฟตัวเล็ก
ตัวใหญ่
อ๋อคนนั้นโอลาฟตัวใหญ่อ๋อ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นะ
นะ
คุณครูให้นอนหมดแล้วเหรอคะนี่เข้านอนกันหมดแล้วแล้วปีใหม่ไม่นอนเหรอคะ ปีใหม่ ปีใหม่คะถึงตาปีใหม่นอนแล้วมั้งปีใหม่ไม่นอนกับเพื่อนเหรอคะ
ค่ะ
นอนได้แล้วไหมคะ
ไม่นอน
ต้องกล่อมไหมคะ กล่อมเพื่อนไหมคะ